เนี่ยที่นี่ถ้าหากว่า makan nasi lagi ที่นี่ก็คือ makan nasi lagi
อ๋อ makan nasi lagi
คือถ้าเป็นภาษาชาวเลอ่ะ
อ๋อ ภาษาชาวเล
อ่าเพราะว่า
Makan nasi lagi
ใช่ก็ก็คือว่ามันคล้ายๆกัน
อ๋อ
แต่
Dia macam campur belaka Indonesia, Malay,
อินโดนีเซียมาเลเซีย
ใช่ใช่
dia mix belaka lah.
คือ mix mix mix
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าพี่น้องคือแต่ถ้าเด็กยุคใหม่เขาจะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้ารุ่นเราเนี่ยยังเข้าใจ
Ha?
ยังเข้าใจภาษาภาษาภาษาดั้งเดิมภาษาเราภาษาเรา
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าภาษา
Oh, dah.
แต่ว่าภาษาชาวเลอะมันจะมันจะไม่เหมือนกัน
ภาษาเรา อ๋อ
โดยตรงแต่ว่ามันคล้ายๆกัน
Ini kat mana?
แต่ว่าบางคนเขาจับใจความได้แต่บางคนเขาพูดเป็น
อ๋อแต่ว่าคล้ายๆกับภาษายาวีที่เราคุยกันของสามจังหวัดมันก็คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่ามันอาจจะ
แตกต่างกันนิดเออคนละแบบสำเนียงสำเนียง
มันอาจจะคนละแบบ อ่ามัน ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำเป็นภาษา
เออให้แนะนำตัวหน่อยได้ไหมเป็นภาษาละโวย
อ๋อ
เราละโวย
อ๋อเนี่ย Mita sembah uh, samuha nok mare uh, uh, saya uh, ku nama nama Chatpon
อ๋ อ
duduk Pulau Nipi
อ๋อ
uh, banak di ini besar di ini Mita samu samuha nok mare di kiat.
อืม
แลหน่อย
คือ
โอเคครับค่ะ
เกิดที่นี่
และอ่าแล้วเออ
ใช่
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ชื่อสมพร
ใช่ใช่ถ้า
นะ
ใช่ใช่ถ้าหากว่าเราพูดอ่ะเขาจะเข้าใจ
Eh, bukan
เข้าใจ
bukan lipik lipi.
โอ้
ลิปี
ลิปปี้
นิปี
Lipi.
แล้วก็เพี้ยนเป็นลิเป้เอาลิเพี้ยนเป็นลิเป้
นิปีนิปี ใช่ใช่ใช่
สับเดียวเป็นลิปปี้
ที่เนี่ยไม่ใช่เกาะลีเป๊ะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาชาวเลเขาเรียกปูเราดีปี
บูลาลิปี
อ๋อเหรอนี่เป็นว่าบาง
อ่าปูเราดี ก็คือบางใช่ใช่
อ๋ อ
ขนาดขนาดเราพูดภาษาเกาะพี่น้องยังเข้าใจเลยว่าว่าทุกทุกทุกคน
ก็ภาษาเดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่ามันแตกต่างที่สำเนียง
ใช่ค่ะแต่ว่ามันแตกต่าง ใช่แต่ถ้าหากว่า
นิปีแปลว่าบาง
ใช่
อืมปูลาแปลว่าเกาะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เรียกว่าปูลาเหมือนกัน
ใช่อ่านี่ปีบาง
แล้วถ้าถามว่าบรรพบุรุษเรามาจากไหนดั้งเดิมเลยบรรพบุรุษเราเนี่ย
ๆอ่ามาจากมาจากอาจีอนงเยไรค่ะ
อาเจอาอินโดนีเซีย
อ่า
อินโด
ซึ่งเราเดาแล้วว่าต้องมาจากอินโดแน่นอน
ใช่ ใช่ ใช่มา
ภาษายัง
มาจากอินโดนีเซียก็คือว่า คือล่องมา
อ่าลงมา
ใช่
ทำประมง
คือ
พอเห็นทำเลแล้วก็ปักหลัก
ใช่ก็คือก็คือเขาล่องมาล่องมาแล้วก็มาเจอเกาะลีเป๊ะแต่ว่าเขาอะขึ้นไปอยู่ที่เหมือนว่าเมืองใหญ่ของเกาะลีเป๊ะสมัยก่อนก็คือเขาขึ้นไปอ่าไปหาพรรคพวกที่เกาะลันตา
เออ เออ
อ๋อ
อื
ก็เลยพาก็เลยพาเพื่อนๆมาปักหลัก
ม มาอยู่ที่นี่
มาอยู่นี่
อยู่ที่นี่
อืม
ก็คือรุ่นบุกเบิกเลย
Tapi for, for orang Indonesia.
มีเหมือนคนอินโดเลย
Ya.
มันดู
แต่ถ้าใส่ผ้าคลุมเหมือนคนมุสลิมสามจังหวัดเออ
โยแบบ
ก็คือ
ผสมผสานนะนะ
ผสมผสาน
จะ
เออเหมือนคนมุสลิมนั่นแหละ แล้วถ้าถามว่าอ่า คนละโวยที่อยู่ลังกาวีอ่ะ คือพวกเดียวกันไหม
อ่าคนเราที่อยู่ลังกาวีเพราะว่าแต่ถ้าว่าเราขึ้นกลับมาเลเนี่ยเราก็จะเป็นคนกลุ่มพวกเดียวกันแต่เนื่องด้วยว่าเราเลือกสยามไง
อ๋อ เออเลือกสยามปักหลักอยู่ที่สยามแล้วก็เป็นสยาม
อ่า ใช่เราเลือกสยามแต่ว่าแต่ว่าเรามีเรามีเรามีพี่น้องที่อยู่มาเลแต่เนื่องด้วยว่ามันต้องใช้เอกสารจริงๆอ่ะชาวเลอ่ะอ่าตลาดของชาวเลเอ่อสมัยก่อนคือเขาจะไปลังกาวีมากกว่าเพราะมันใกล้
มีบัตรประชาชนด้วย
ใกล้กว่า
อืม
ใกล้กว่าแต่ว่าเนื่องด้วยว่าต้องใช้เอกสารต้องต้อง
นั่งเรือสี่สิบนาที
ยุ่งยาก
คือใช่ยุ่ง
ใช่มันยุ่งยาก
ยุ่งยากก็เลยทำให้เมื่อเราขึ้นกับสยามเนี่ยเราจะไปมาหาสู่กับเขามันยาก
อืม ก็ลำบาก
อืม
ลำบาก
แล้วตอนนี้ติดต่อกันไหมเดี๋ยวนี้ปัจจุบันติดต่อกันไหม
อ่า อ่าบางคนที่มีญาติญาติที่เขามีครอบครัวที่ลังกาวีเขาก็ติดต่อเหมือนเราเนี่ยก็คือน้าสาวอ่ะน้องสาวพ่ออ่ะ
ก็ติดต่อกันอยู่นะ อืม อืมอืม
เขาก็มีสามีมีครอบครัวอยู่ที่ลังกาวีเหมือนกัน
อืมก็ไปมาหาสู่กัน
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าบางทีมันมันมันยากในการในการเดินทางต่างๆ
อืม
เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ชอบการตรวจการสำรวจกันอะไรเป็นระบบระเบียบเยอะคือมัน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 วุ่นวายค่ะ
ด้วยด้วย ใช่ใช่ ด้วยความที่ดั้งเดิมเป็นชาวเลไงเออ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าชาวเลเนี่ยจะอยู่อิสระ
จะอยู่แบบอิสระใช่
ใช่เขาเขาจะอยู่อิสระแล้วก็อยู่แบบ
อืม
การมีความสุขของเขา
อ่าใช่
การที่เขาไม่ต้องวุ่นวายกับใคร
อ่านั่นคือชาวเล
แต่ว่าพอพอพอมีการท่องเที่ยวมันก็มีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายถามว่าเขาบางทีเขาก็อึดอัดนะ
อืม
แต่เขาพยายามที่จะที่จะที่จะเรียนรู้
อืม
ว่าเขาต้องทำแบบนี้แบบนี้เพราะว่า คือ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 เราต้องพัฒนาตัวเองอะ
อืม
ง่ายๆอะ
ค่ะเดี๋ยวขอตามคำถาม
อืม
คนคนละโวยนี่นับถือศาสนาไหมคะ
คนคนละเว้ยคือบรรพบุรุษของคนละเว้ยเนี่ยเป็นอิสลามแต่คนที่เนี่ยเขาจะไม่นับถืออิสลามเขาจะนับถือบรรพบุรุษมากกว่าแต่ว่าในบัตรประชาชนต้องขึ้นเป็นพุทธแต่แม้แม้ว่าเป็นพุทธเขาก็ไม่ได้ไปใส่บาตรเขาก็ไม่ได้
อืมอิสลาม อ๋อ อื
ศรัทธาในสิ่งตรงนั้นเพราะเขานับถือบรรบรรบรรพบุรุษไปแล้วค่ะ
ม เดี๋ยวก่อนนับถือบรรพบุรุษหมายถึงว่านับถือ
หมายถึงว่าเหมือนว่าเขานับถือเจ้าที่
อ๋อ
ที่ปกครองเขา
ก็
ที่ดูแลเขา
ขอโทษนะครับผมว่าพูดผีปีศาจแบบนี้ไหม
ค่ะก็ก็คือว่าที่ผ่านมาคนเกาะลีเป๊ะเนี่ยเขารักษาด้วยเหมือนว่าด้วยด้วยการที่เขาเขารู้ว่าสิ่งที่จะเวลาเขาเจ็บเขาป่วยเขา
อ่าพูดผีปีศาจ อืม
พิธีกรรมใช่ไหมต้องมีแบบพิธีกรรม
ไปไหนไม่ได้ใช่ ใช่ค่ะเขาเขาเขาก็เลยจะศรัทธาในสิ่งนี้
อืม อ๋อพูดผีปีศาจ
แต่พอส่วนของเราเนี่ยพอเราเราเจอกับเรื่องต่างๆที่เราศรัทธาบูชาไว้
อืมอืม
แล้วก็ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเราพอมันมีเหตุการณ์ของเรื่องที่ดินทำให้
อืม อืม
อ่าเขาได้เอาที่ของเราไปและสิ่งที่เราศรัทธาเนี่ยเมื่อถูกทำลายเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยมาอยู่ในพอเรามารู้จักพระเจ้าเรา
อืม
เราเจอกับปัญหาต่างๆแต่สิ่งที่ทำให้เราสบายใจมากที่สุดคือทำให้เราได้มีคนแนะนำให้เราได้มาอธิษฐานได้มาขอพรจนทำให้พี่น้องเราหลายคนเนี่ยก็เลยศรัทธาในในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เลยทำให้เรามาเข้าโบสถ์
อืม ก็คือ ศาสนาคริสต์
มา อ่ามาอยู่ในคริสตจักรเพราะว่า
อื
มันทำให้ทุกคนแบบสบายใจได้เพราะว่า
ม อืมอืมอืม
สิ่งที่เราศรัทธาไปอ่ะมันถูกทำลายไป
อืม
มันรู้สึกว่ามันมันมันไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็เลยทำให้เราทุกคนต้องหาที่พึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่าทำให้เราได้อยู่ดีอ่ามากกว่าเดิมก็ว่าได้ค่ะก็เลยทำให้ทุกคนที่นี่เขาก็เลยส่วนตอนนี้คือเขาก็พยายามที่
เดี๋ยว เออ
คือความทุกข์ของทุกคนที่เขามีอ่ะ
อืม
บางทีเราอยากจะช่วยเขา
อืม
แต่เราทำให้เขาได้มากกว่านั้นไม่ได้
อืม
สิ่งที่เราทำได้คือไปดูแลไปสอนไปคุยไปให้กำลังใจไปอธิษฐานเผื่อแล้วก็มากกว่านั้นก็เลยบอกให้เขาต้องขอพรพระเจ้าด้วยตัวของเขาเอง
อืม อืม อืม
มันถึงจะทำให้เขาคลายทุกข์
ใช่
หรือปัญหาที่เขาที่เขาเจอกับสิ่งต่างๆเราอะศรัทธาในพระเจ้าว่า
อืม
อ่าอะไรที่เราทำไม่ได้พระเจ้าจะช่วยเหลือเราได้
อืมถูกต้อง
ก็เลยมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนก็เลยพยายามที่จะจับมือกันร่วมกลุ่มกันแล้วก็ช่วยเหลือกันหนุนหนุนหนุนใจกันสอนสร้างอธิษฐานเผื่อกันให้ทำรู้สึกว่า เออเราเราอยู่แบบอดีตไม่ได้
อืม
เราอยู่แบบสิ่งที่เรา อ่ะโดนรังแกไม่ได้
อืม
ก็เลยทำให้เรา แบบทุกคนก็เลยยืนด้วยตัวเองว่า
อืม
ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนต้องพัฒนาต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องต้องทำสิ่งต่างๆให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ
อืม อืมคล้ายๆกับหลายๆศาสนานะฮะก็ไม่ต่างกับอิสลาม
ค่ะ
ทุกข้อถามอีกข้อหนึ่งสุดท้าย อ่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยากอยากอยากทราบว่าพอที่นี่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับเราไหมมีหรือว่ามีมีข้อดีข้อเสียยังไง
ข้อดีก็คือว่าพี่น้องชาวเลเนี่ยได้มีรายได้
จากที่เมื่อก่อน อืม ตายแล้ว
เพิ่มขึ้นแต่ข้อเสียของ
อืม
พี่น้องชาวเลคือได้รับผลกระทบมาก
อืม
โดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
ถ้าพี่น้องชาวเลเลือกได้ก็เลือกแบบเดิมมากกว่า
อื
ไม่เอาการท่องเที่ยว
มอื
เพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ม อืม
แบบเหมือนเราชาวเลได้ได้ตรงนั้นก็จริงแต่ได้แค่เศษ
อืม ได้แค่เศษ
ไม่ได้ ใช่ก็คือว่ามันทำให้การที่อยู่อาศัยของเราอยู่ลำบากมากกว่าเดิม
อื
แต่แต่ถามว่าแม้อยู่ลำบากมากมากกว่าเดิม
ม อืม
แต่ชาวบ้านก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้
อืม
โดยที่อ่าตื่นเช้ามาไม่ได้ไม่ได้วุ่นวายอะไรกับใครมาก
อืม
แต่สิ่งที่เราโดนกระทำคือเราถูกเบียดเบียนมาตลอด
อื
ก็เลยทำให้ชาวบ้านแบบ
ม
คนที่มาเที่ยวเขาดูความสวยงามก็จริงนะแต่ความทุกข์ของคนในชุมชนน่ะ คนมองไม่เห็นใช่
โอเค
โอเคนะ
รบกวนพอสมควรอ่ะขอขอบคุณพี่สมพรมากๆนะฮะ
ฉัดคน
อ่าซึ่งเป็นอาฉัตรพรนะที่ให้เกียรติเนาะมาร่วมแลกเปลี่ยนกับอ่าคุณครูสกรระดับอำเภอยะรังในวันนี้นะก็ได้รู้นะได้รู้ความเป็นมาอะไรต่างๆเดี๋ยวเราขอให้อ่าพี่ฉัตรพรได้
ฉัดพร
กล่าวจบได้กล่าว เขาเรียกว่าอะไรอำลานะอำลารายการของเรานะเป็นภาษาละโวยอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ Mita semua uh, semuha nuk mare uh, jenguk mare lihat kami
อืม
bi jarat balik
อืม
uh, bi beli baji ingat nama mita nama bi beli uh, barak nuk uh, mita bi beli bi baji.
อืม ขอขอแปลนิดนึงแปลเป็นภาษาไทยนิดนึงอ่ามันมันฟังพอรู้เรื่องแล้วแหละแต่ว่าบาจีบาจีนี่ไม่รู้คืออะไรอ่ะเราแปล ประมาณนั้นแหละอ่า
บาจิแปลว่าดี
อ๋อ บาจีอ่าบาจีแก
แก่ Majikan kena.
บาจีกันบ้านเรา
ที่เนี่ยถ้าบาจิแปลว่า
เนี่ยเหมือนกันเลย
คล้ายๆ
อ่าคล้ายๆกัน
บางคำเหมือนกันด้วยซ้ำ
เออใช่โอเคครับอ่ะขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
พี่สัตย์พร